แฉก็เยอะๆนะ แฉเลย ยิ่งพวกมึงแฉมันจะมีข้ออ้างทำให้กูไม่บวชได้เยอะขึ้น และจะสมใจพวกมึงในการที่ไม่ให้กูบวช แล้วมันจะเป็นเหตุเพศภัยในการที่กูทำในฐานะฆราวาสแล้วกูจะทำได้ฉ่ำมากแล้วยิ่งพวกมึงแฉกูจะไม่เหลืออะไรให้แฉเลยนะ แฉต่อไปนะเรื่องที่มึงกำลังจะเปิดเผยต่อไปนี้ด้วยอยากจะแฉแฉเลยกูไม่อับอายอะไรเพราะเป็นเรื่องในอดีตที่จบไปแล้วแฉเลยเปิดเผยเลยอะไรก็ได้เปิดเผยมาเถอะ นั่นแหละจะยิ่งทำให้กูเนี่ยบริสุทธิ์บริบูรณ์หลังจากนั้นมากขึ้นไปอีก จำไว้แล้วเดี๋ยวถ้ากูเปิดสถานที่ของกูเองเมื่อไหร่นะโอ้โหทีนี้แหละ กูจะบอกให้คนจะแห่แหนมาหนักหนาสาหัส แล้วอย่าดิ้นตายกันก่อนนะกูบอกก่อน แล้วเดี๋ยวกูมีมูลนิธิเมื่อไหร่นะรอทุกอย่างจบรอกระบวนการทุกอย่างจบ มึงจะอึ้งทึ่งเสียวอืม กูรู้กูจะบอกให้ไอ้เหตุการณ์พวกเนี้ยมีหมอดูหลายคนมีหมอดูบางคนหลายคนหลายกลุ่มอยู่เบื้องหลังกูจะบอกให้ กูรู้ทุกอย่างอยู่ที่ว่ากูจะพูดหรือไม่พูด
กูอยากรู้ กูอยากรู้ กูอยากรู้
และอีพวกที่ปั่นกระแสต่างๆนานาเนี่ยนะพยายามบอกว่า กูเนี่ยไม่ควรบวชไม่ควรแก่การไปบวช ไม่ควรบวชอย่าไปบวชเลย สันดานชั่วๆเร็วๆอย่างนี้ไม่ควรบวช ทำลายผ้าเหลืองเสียผ้าเหลืองมึงแน่ใจนะว่าจะไม่ให้กูบวช มึงแน่ใจนะ ถ้ากูบวชเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยกูไม่ทำลายลาภสักการะมึงถึงห้าปีเลยนะ คิดดีๆนะ กูไปบวชอย่างน้อยห้าปีมึงจะเงียบหูไปเลยนะ ลาภสักการะที่มึงไปสร้างเหตุปัจจัยกันเนี่ย ที่มึงบอกว่ากูไปขวางผลประโยชน์พวกมึงเนี่ย พวกมึงจะสามารถหารายได้ต่อไปได้ถึงห้าปีเลยนะ คิดดีๆนะว่าจะให้กูบวชหรือไม่ให้กูบวช เดี๋ยวถ้ากูบ้าไม่บวชขึ้นมาแล้วกูสาทำทุกอย่างตามฐานะฆราวาสต่อไป หนักเลยนะกูบอกให้ยาวๆเลยนะกูบอกให้ กูจะอยู่แบบยาวๆเลยนะคิดดีๆนะ ว่าการที่กูบวชจะเป็นประโยชน์กับมึงหรือจะเป็นโทษแก่มึง ถ้ากูไม่บวชพวกมึงชิบหายระยะยาวนะกูบอกให้มึงอย่าคิดว่ากูจะลดลาวาศอกเรื่องพวกนี้นะกูไม่ลดนะกูจะไลฟ์สดแบบนี้ต่อไปแล้วคนจะรู้จักกูมากขึ้นเรื่อยๆด้วย แล้วกูจะคนจะรักกูมากขึ้นเรื่อยๆด้วยคิดดีๆนะถ้าจะขวางไม่ให้กูบวชนะ คิดดีๆคิดดีๆนะ คิดเยอะๆ เพราะถ้ากูไม่ได้ทำอะไรผิดกฎหมายกูจะยังแหกปากด่าแบบนี้ต่อไปได้แล้วไม่มีใครเอากูลงได้ด้วยเพราะกูไม่ได้ทำอะไรผิดกฎหมายเลย แล้วช่วงเนี้ยคนพยายามทนงทนายออกมาตักเตือนอะไรกูต่างๆนานาเนี่ยเป็นประโยชน์กับกูมากกูต้องขอขอบคุณทุกคนและขอขอบคุณทนายทุกคนด้วยที่ออกมาบอกว่าอะไรทำได้ไม่ได้ต่อจากนี้เป็นต้นไปกูจะเปิดรับบริจาคฉ่ำ แล้วทุกครั้งที่กูเปิดรับบริจาคกูจะไปขออนุญาตทุกครั้งด้วย กูจะมีใบยืนยันรับรองแล้วกูจะเปิดบริจาคฉ่ำแล้วกูจะช่วยเหลือสังคมฉ่ำ ตอนแรกกูจะทำแค่ปีนี้นะถ้ามึงขวางกูมากๆกูจะไม่หยุดแค่ปีนี้นะกูจะทำปีต่อไปอีก กูจะยอมผิดวาจาตัวเองเพื่อทำประโยชน์ต่อไปเอาสิ กูจะยอมผิดสัจจะวาจาสักครั้งไม่บวชแล้วทำต่อไปในฐานะฆราวาสทำแบบนี้แหละกูจะทำแบบนี้ต่อไปทำยาวๆช่ำๆ มึงคิดดีๆนะขวางกูไม่ให้บวชอ่ะคิดดีๆนะ ว่าความชิบหายจะใหญ่โตกว่านี้หรือจะเบาบางลงคิดดีๆนะ คิดดีๆขวางกูเยอะๆนะเดี๋ยวกูบ้าจี้ไม่บวชขึ้นมาความชิบหายไม่ได้ตกกับกูนะกูไม่บวชไม่ได้เป็นโทษเป็นภัย เลื่อนเวลาออกไปอีกก็ได้ไม่ใช่ปัญหาเลยกูไม่บวชปีนี้ผิดสัจจะวาจาแค่คนกลุ่มเดียวด่ากูไม่เป็นไรเดี๋ยวกูสร้างเหตุปัจจัยดีๆไปสักพักหนึ่งเดี๋ยวเรื่องโดนด่าก็เงียบไปเพราะกูทำประโยชน์ กูทำประโยชน์ได้ กูเอาตัวรอดคนเดียวในการไปบวชแต่กูช่วยเหลือคนมากมายคนจะด่ากูไม่เป็นไรคิดดีๆอีกทีว่าจะให้กูบวชจะขวางกูบวชไหมถ้าขวางกูอยู่ต่อไปยาวๆถ้าไม่ขวาง กูบวชพวกมึงเงียบหูเลยนะ จบเลยนะ อีกไม่กี่เดือนกูก็ไปแล้ว ตุลาพฤศจิกากูก็ไปแล้ว ทุกอย่างจะยุติหมด จบทุกอย่างเลย เออเลือกเอานะขวางกูต่อไปเดี๋ยวกูบ้าจี้ขึ้นมาไม่บวชแล้วกูทำต่อไปพวกมึงทลายกูลงไม่ได้เพราะกูไม่ได้ทำอะไรผิดกฎหมาย แล้วยิ่งตอนเนี้ยพวกมึงประจานกูจนแบบ ไม่มีชิ้นเหลือไม่มีชิ้นดีไม่มีเรื่องชั่วให้ประจานแล้วเนี่ยทุกอย่างเคลียร์หมดเคลียร์หมดเคลียร์หมดจะไม่มีเรื่องอะไรให้ประจานอีกหน่อยกูจะดังกว่านี้อีกนะ แล้วอีกหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวกูสร้างกูบ้าจี้ขึ้นมาเนี่ยกูขายของเยอะๆกูรวยขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวกูสร้างสถานปฏิบัติธรรมใหญ่โตเลยนะ เอาไหมเดี๋ยวกูสร้างสถานปฏิบัติธรรมกูสร้างสำนักปฏิบัติธรรมของกูเองเลยนะ กูจะเอาเงินบริจาคมาสร้างเลยนะแล้วกูจะทำให้ถูกต้องตามกฎหมายเดี๋ยวกูเปิดมูลนิธิด้วยเอา แล้วกูเปิดเดี๋ยวกูกว้านซื้อที่เลยกูสร้างวัดของตัวเองเลยแล้วกูเป็นเจ้าสำนักใส่ชุดขาวอย่างนั่งสอน รักษาศีลแปดนั่งสอนธรรมะเอาไหมล่ะ กูจะด่าตั้งแต่เช้ายันเย็นเลยกูเปิดสำนักเอง มึงอย่าลืมนะกูทำมาเนี่ย ไอ้ชื่อเสียงโด่งดังได้เนี่ยแค่สี่เดือนนะแล้วถ้ากูทำต่อไปอีกปีหนึ่งว่าว่าสำนักกูจะใหญ่โตขนาดไหนคิดดีๆนะมึงจะขวางกูบวชเนี่ย คิดดีๆ กูอยู่อีกแค่ไม่กี่เดือนสิบเดือนกูก็ไปแล้ว ระหว่างกูจะอยู่ต่อไปอีกหลายปีมึงเลือกเอากูจะเอาอะไร กูสามารถทำได้ทำแบบแม่ชีกูก็ทำได้นะมึง เหมือนแม่ชีสันสนีอย่างเงี้ยกูก็ทำได้นะเพราะกูรักษาอุโบสถแปดประการนี่เมื่อมึงบอกว่ากูไม่ควรบวชกูเป็นอย่างนั้นมาก่อนกูเป็นอย่างนี้มาก่อนไม่ควรไปการบวชคนประเภทอย่างมึงไม่ควรไม่ควรสอนธรรมะในฐานะพระอ่ะกูสอนในฐานะฆราวาสก็ได้ใครก็ทำกูไม่ได้นะกูบอกให้มหาเถรสมาคมหรือใครสนะสงฆ์สำนักสงฆ์ทำอะไรกูไม่ได้เพราะกูเป็นฆราวาสนะ คิดดีๆนะ กูจะส่งพระไปบวชเต็มไปหมดเลยแต่กูไม่บวชก็ได้กูจะนั่งเฉยๆ กูจะนั่งอยู่ในสำนักของกูกูจะสร้างสำนักปฏิบัติธรรมเป็นสถานที่วัดป่า เอาไหมล่ะ กูถึงบอกว่าคิดดีๆนะกูสร้างสำนักกูขึ้นมาเนี่ยไม่ยากเลยนะ คนขนาดนี้พร้อมจะสนับสนุนกูมึงคิดว่าจะทำไม่ได้เหรอกูจะสร้างกุฏิแต่ละกุฏิให้คนมาปฏิบัติธรรมในพื้นที่นี้เลยกูจะกว้านซื้อทยอยซื้อที่ดินไปเรื่อยซื้อที่ดินไปเรื่อยสอนสมถะวิปัสสนาในสถานที่ของกูเองใครอยากมามาที่นี่ แล้วกูจะสร้างเลย เรือนอะไรอ่ะเขาเรียกอะไรนะเรือนอะไรเขาเรียกอะไรเรือนกุฏิคล้ายๆกุฏิอ่ะกูจะสร้างเป็นหลังๆเลยใครอยากมาอยู่กับกูมาอยู่ที่นี่เลย ใครอยากวิเวกหลีกเล้นมาอยู่ที่นี่เลยกูจะสร้างไว้เลยกูจะเลี้ยงพวกมึงเลย แล้วกูจะสอนปฏิบัติสมถะวิปัสสนามึงจะสอนธรรมะพวกมึงกูจะสอนพระไตรปิฎกพวกมึงแล้วพวกมึงขวนขวายในการไปบอกสอนต่อไปเอาไหมล่ะ อย่าคิดว่ากูทำไม่ได้นะ กูทำได้หมดทุกอย่างเพราะอย่างน้อยกูก็ปฏิบัติธรรมในฐานะฆราวาส มึงอย่าลืมนะคนนุ่งขาวห่มขาวประพฤติพรหมจรรย์เป็นได้ถึงอนาคามีเลยนะ ในสมัยพุทธกาลน่ะคนนุ่งขาวห่มขาวประพฤติพรหมจรรย์อยู่ครองเรือน อยู่ในเพศของการครองเรือนแต่เป็นคฤหัสถ์ผู้ครองเรือนแต่รักษาพรหมจรรย์นุ่งขาวห่มขาว เพราะยังมีภาระทางโลกอยู่กูจะเอาอย่างนั้นกูก็ไม่ผิดสัจจวาจานะกูจะบอกให้เพราะเห็นมีคนห้ามกูแล้วเกิดว่าอย่าไปบวชไม่ควรแก่การบวชคนอย่างมึงบวชไม่ได้หรอกคนอย่างมึงไม่ควรบวชหรอกล้มละลายเป็นหนี้สินไม่ต้องไปบวชไม่ควรแก่การบวชเสียผ้าเหลือง คิดดีๆ คิดดีๆก่อนพูด ถ้ามึงขวางกูมากๆเดี๋ยวกูไม่บวชขึ้นมาพวกมึงจะเสียหายกันหนักนะกูบอกให้เพราะกูจะไม่มีวันหยุดพูด แล้วไม่มีใครคว่ำกูในเรื่องการพูดแบบนี้ได้ด้วย แล้วกูจะดังกว่านี้กูบอกให้ คิดดีๆนะคิดดีๆ กูไม่ได้มีพันธะพันละผูกพันอะไร กูเหลือแต่พ่อแต่แม่ กูไม่ต้องไปแคร์ไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องไปใส่ใจกับอะไรเพราะกูตัดหมดแล้ว คิดดีๆคิดดีๆ กูเห็นขวางกูกันจังทนหน่อยวะสิบเดือนเอง ถ้ากูไม่ได้ฉ้อโกงลักทรัพย์ใครอ่ะปล่อยให้กูทำหน้าที่ในการเผยแผ่พระศาสนาไปเถอะ แฉก็เยอะๆนะ แฉเลย ยิ่งพวกมึงแฉอ่ะมันจะมีข้ออ้างทำให้กูไม่บวชได้เยอะขึ้น และจะสมใจพวกมึงในการที่ไม่ให้กูบวช แล้วมันจะเป็นเหตุเพศภัยในการที่กูทำในฐานะฆราวาสแล้วกูจะทำได้ฉ่ำมากแล้วยิ่งพวกมึงแฉกูจะไม่เหลืออะไรให้แฉเลยนะ แฉต่อไปนะเรื่องที่มึงกำลังจะเปิดเผยต่อไปนี้ด้วยอยากจะแฉแฉเลยกูไม่อับอายอะไรเพราะเป็นเรื่องในอดีตที่จบไปแล้วแฉเลยเปิดเผยเลยอะไรก็ได้เปิดเผยมาเถอะ นั่นแหละจะยิ่งทำให้กูเนี่ยบริสุทธิ์บริบูรณ์หลังจากนั้นมากขึ้นไปอีก จำไว้แล้วเดี๋ยวถ้ากูเปิดสถานที่ของกูเองเมื่อไหร่นะโอ้โหทีนี้แหละ กูจะบอกให้คนจะแห่แหนมาหนักหนาสาหัส แล้วอย่าดิ้นตายกันก่อนนะกูบอกก่อน แล้วเดี๋ยวกูมีมูลนิธิเมื่อไหร่นะรอทุกอย่างจบรอกระบวนการทุกอย่างจบ มึงจะอึ้งทึ่งเสียวอืม กูรู้กูจะบอกให้ไอ้เหตุการณ์พวกเนี้ยมีหมอดูหลายคนมีหมอดูบางคนหลายคนหลายกลุ่มอยู่เบื้องหลังกูจะบอกให้ กูรู้ทุกอย่างอยู่ที่ว่ากูจะพูดหรือไม่พูด มันมีเบื้องหลัง แล้วคนใกล้ชิดใกล้ตัวกู ถ้ามั่นใจว่ากูชั่วกูเลว แล้วพยายามจะเอากูไปแฉแต่ไม่มีอะไรให้แฉ แล้วพยายามเอาเรื่องกูส่วนตัวกูอะไรก็ตามเนี่ยไปบอกอีกกลุ่มพวกนี้นะ บอกได้เลย แต่มึงระวังวิบากกรรมตัวมึงเองนะ กูไม่คิดจะหาตัวมึงว่าคือใคร ใครเป็นคนทำกูไม่คิดจะหาตัว จะอยู่กูก็ไม่ว่าแต่ถ้ามึงยังทำสันดานแบบนั้นมึงจำไว้ว่าวิบากกรรมมันมีโทษภัยจะเกิดขึ้นแก่มึงอย่างหนักหนาสาหัสกูเตือนแล้วนะ อีพวกใกล้ตัวแอดมินใกล้ตัวกูคนใกล้ตัวกู เอาข่าวอะไรก็แล้วแต่ไปปล่อย ระวังเหตุเพศภัยจะเกิดขึ้นกับมึง กูไม่มีอะไรให้ผิดพลาด กูไม่มีอะไรให้เสียหายทุกอย่างกูทำในที่แจ้ง กูไม่มีอะไรปกปิดไม่มีอะไรปิดบังกูพร้อมเปิดเผยชี้แจงทุกเรื่อง เพราะฉะนั้นแอดมินบางคนที่เอาเรื่องกูไปแฉทั้งๆที่ไม่มีอะไรให้แฉเลย ระวังวิบากตัวเองให้ดีนะ